เออเนี่ย สำหรับคนที่งงว่าผมทำแอดออนไดโนเสาร์ยังไงนะครับ ก็ เห็นนี่ไหมครับ นี่แอปนี้ แล้วก็แอปนี้นะครับ ส่วนคนที่จะโหลดมอดผมก็ต้องมีแอปนี้ นี่นะ RS File มันจะดีกว่า แอปนี้นะ คือมันกดเข้าไปแล้วมันจะได้เลย คือมันดีไง หรือใครจะใช้แอปนี้ก็ได้นะถ้าสะดวก อย่างแรกนะผมกดเข้ามาในนี้ แต่ต้องมี Minecraft ก่อนนะทุกคน ถ้าไม่มี Minecraft ทุกคนจะเล่นไม่ได้ จริงไหม อันนี้คืออันผมกำลังจะสร้างแอดออนใหม่อะ <laughs> ไม่ต้องไปสนนะครับ ที่มันมีรูปผมจับคอลุงอะไรอยู่นะ ก็ทุกคนก็กดเข้าตรง โปรเจกต์ก็นี่นะ ผมก็ใช้วิธีการสร้างแบบนี้นะ ก็เวอร์ชั่นใหม่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับ นะครับ ฮะ ก็วิธีการจะเอามอดเข้าเกมก็กดตรง Export แล้วก็ตั้งชื่อนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูกับมอดอีกมอดหนึ่งที่ผมจะทำนะครับ เอ้ยไม่ดิ เดี๋ยวคลิปหน้าก่อน ตอนนี้ผมโดนงดเล่นเกมอยู่ครับ ส่วนวิธีการสร้างมอดก็ นี่ครับ ก็ มันจะมีตัวไดโนเสาร์ให้เลือกนะ ผมก็เอาอย่างเงี้ย เนี่ย ผมก็เลือกตัวเนี้ย โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะ คลิปนี้ผมไม่ใส่หน้าปกคลิปนะ ขี้เกียจ โอเค สำหรับหน้าปกโทรศัพท์ของผม ก็คือผมใช้ตัวนี้นะ มันชอบ ผมชอบ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย